ท่านที่เคารพผมนาย AbhisitOrg เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรี ความจริงกระทู้ถามเรื่องหวยออนไลน์นะครับแต่คำถามที่ท่านถามผมเนี่ย คงจะเป็นเรื่องปัญหาประเด็นสลากเกินราคา นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมก็คงจำเป็นจะต้องชี้แจง ในบางเรื่องก่อน ประการที่หนึ่ง ขอยืนยันว่า แนวคิดของผมในเรื่องของปัญหาหวยออนไลน์เนี่ย เป็นเรื่องที่ผมได้แสดงจุดยืนมาตั้งแต่ก่อนมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว และตลอดระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมไม่ได้อยู่เฉยครับ เพียงแต่ว่า ระยะเวลา1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นช่วงที่ทางบริษัท ที่มาดำเนินโครงการเนี่ย ได้มีการติดตั้งเครื่องต่างๆเสร็จแล้วนะครับก่อนที่ผมจะเข้ามา แต่เกิดข้อสงสัยอยู่ในเรื่องของข้อกฎหมาย สืบเนื่องมาจากการที่เคยมีคำวินิจฉัย ทั้งของศาลและของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ว่าการจัดทำ หวยออนไลน์โดยเฉพาะถ้าเป็นในลักษณะที่ ซ้ำกับหวยบนดินซึ่งผิดกฎหมายในขณะนั้นเนี่ย จะไม่สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นระยะเวลาปีที่แล้วเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือเป็นเวลาที่มีการ ทำความชัดเจนในเรื่องของข้อกฎหมาย พร้อมๆกับการที่ผมได้ขอให้ท่านรัฐมนตรี และ ข้าราชการที่เกี่ยวข้องกับโครงการเนี่ยไปดูความเป็นไปได้ ในการที่จะไม่ดำเนินการโครงการหวย2ตัว3ตัวในระบบออนไลน์โดยให้ไปทั้งเจรจาและศึกษาทั้งในเรื่องของเทคโนโลยีและเรื่องอื่นๆไม่มี ประเด็นที่ว่ากระผมอยู่เฉยหรือล่าช้าในเรื่องนี้ ประการที่สอง ผมตัดสินใจ พูดเรื่องนี้ก็เพราะในช่วงปลายปี ปรากฏว่าคณะกรรมการของกองสลากไปมีมติครับ ว่าจะให้เดินหน้าโครงการโดยที่ยังไม่ได้มีการรายงานมาให้คณะรัฐมนตรีทราบหรือพิจารณาซึ่งผมเข้าใจว่าเป็นอำนาจของคณะกรรมการที่จะทำได้แต่ผมถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องนโยบาย และที่สำคัญก็คือว่าในสัญญาเองก็อนุญาตเปิดช่องว่าในกรณีที่รัฐบาลมีนโยบายที่จะล้มเลิกโครงการนั้นก็สามารถที่จะมีการดำเนินการยกเลิกโครงการได้ ผมกราบเรียนเป็นประเด็นที่3ครับว่าผมได้ประกาศตัดสินใจเรื่องนี้ ไม่มีใครมาคุยกับผมเลยครับ ผมเป็นคนประกาศจริงๆแล้วผมนำเอาเรื่องนี้เข้าไปคุยในที่ประชุมของคณะกรรมการบริหารพรรคในช่วงปลายปีว่าผมคงจำเป็นจะต้องประกาศเพราะเป็นจุดยืนและเป็นนโยบายของผม ส่วนใครที่ไปกล่าวหาว่าผมจะมีส่วนได้เสียขณะนี้กำลังให้ฝ่ายกฎหมายดูอยู่ครับ อาจจำเป็นจะต้องมีการฟ้องร้องเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงในเรื่องนี้อันนี้ให้ทราบนะครับ ทีนี้เพื่อให้เกิดความกระจ่างเนื่องจากว่าท่านก็มีสมมุติฐาน ที่เกี่ยวข้องกับโครงการนี้หลายอย่างที่ท่านพูดไปเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าผมมองต่างจากท่านจริงๆผมก็ไม่ได้คิดว่าผมต่างจากสัตว์เฉพาะว่าผมเล่นการพนันได้ครับ ผมคิดว่าถ้าเราจะเป็นสัตว์ประเสริฐเนี่ย คุณค่าในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมก็มีความสำคัญ และมนุษย์เราถ้าจะเป็นสัตว์ประเสริฐเนี่ยแม้ว่ายังมีสัญชาตญาณของการชอบเสี่ยงชอบพนันเนี่ย ก็ควรที่จะพยายามที่จะช่วยกันหักห้ามใจตัวเอง เพื่อที่จะทำให้มาตรฐานของคุณธรรมศีลธรรมทั้งของตัวเองและสังคมดีขึ้น การคิดเช่นนี้ไม่ได้หมายความว่าผมไม่อยู่กับความเป็นจริง ผมมองไม่เห็นตรรกะที่บอกว่าถ้าจะไม่เพิ่มช่องทางการพนันแล้วแปลว่าต้องไปยกเลิกทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่หมด คงไม่ใช่แหละครับ เพียงแต่ว่า อะไรที่มีอยู่แล้วเราก็ส่งสัญญาณชัด ผมก็เห็นต่างจากท่านนะครับ ผมตัดสินใจขึ้นภาษีเหล้าขึ้นภาษีบุหรี่เพราะต้องการส่งสัญญาณว่าเรื่องเหล่านี้รัฐบาลไม่สนับสนุน ท่านไม่เห็นด้วยก็เป็นสิทธิ์ของท่านครับ แต่ว่าผมก็แปลกใจเพราะว่าท่านก็เป็นแพทย์นะครับเพราะว่าผมคุยกับแพทย์มาทั้งปีเนี่ยแพทย์ทุกคนสนับสนุนให้ผมขึ้นภาษีเหล้ากับภาษีบุหรี่ เพราะฉะนั้นผมกราบเรียนว่าอะไรที่ผมทำได้ผมทำ นะครับและอะไรที่ถ้าผมจะทำแล้วเป็นการเพิ่มช่องทางของอบายมุขเนี่ย ผมก็จะไม่ทำอันนี้เป็นการตัดสินใจในเชิงนโยบาย ส่วนกรณีที่ท่านไปเทียบเคียงว่า เหตุผลที่ประเทศอื่นๆนำเอาเรื่องของสลากออนไลน์หรือหวยออนไลน์มาใช้เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแก่ผู้ซื้อ ก็กราบเรียนครับว่านี่กำลังเป็นหนึ่งในทางเลือก ที่เรากำลังพิจารณาว่าการดำเนินโครงการแทนที่จะเป็น2ตัว3ตัว ซึ่งจะเป็นการเพิ่มช่องทาง และก็ได้พิสูจน์แล้วนะครับว่าในช่วงหวยบนดินเนี่ยมีงานวิจัยที่บ่งบอกว่ามีเยาวชนและเด็กเล่นหวยเพิ่มขึ้นถึง4เท่า เราไม่ต้องการที่จะทำช่องทางนั้นแต่เราอาจจะ มีการเจรจามีความเป็นไปได้ที่จะเอาเครื่องหรือเทคโนโลยีเนี่ยมาแก้ปัญหาสลากเกินราคานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยู่ในระหว่างการพิจารณาของรัฐบาลเช่นเดียวกันนะครับส่วนคำถามของท่านที่ถามว่าผมเคยได้ยิน30 บาท7 บาท10 บาทหรือไม่ ก็กราบเรียนนะครับว่าผมได้ยินปัญหาสลากเกินราคา แต่ว่าผมไม่เคยได้ยินว่ามีใครในรัฐบาลไปแบ่ง7 บาทหรือ10 บาทท่านถามว่าถ้ามีจะทำอย่างไรถ้ามีผมก็ต้องดำเนินการตามกฎที่ผมประกาศไว้ครับว่าถือเป็นการทุจริตก็คงไม่เหมาะสมที่จะอยู่ในตำแหน่งครับ